สวัสดีครับคุณพ่อขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงและเปี่ยมด้วยความสุขกับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างสงบนะครับคุณพ่อยังจำได้ไหมครับสมัยหนุ่มๆเวลาที่ร่างกายรู้สึกปวดเมื่อยหรือเหนื่อยล้าก็จะรีบหยิบน้ำมันมวยมาใช้ความร้อนซ่านของมันช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายกลิ่นก็เป็นเอกลักษณ์จนถึงทุกวันนี้ขวดเล็กๆใบนั้นก็ยังคงเป็นของประจำบ้านเราใช่ ไหมครับ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าผมจะบอกว่ามีความผิดพลาดอย่างหนึ่งที่ผู้ชายในวัยเดียวกับคุณพ่อทำกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆซึ่งสามารถก่อให้เกิดการระคายเคืองแผลเปื่อยหรือแม้กระทั่งความเจ็บปวดเรื้อรังในส่วนที่บอบบางที่สุดของร่างกายได้อย่างเงียบๆชายวัยหกสิบปีหลายคนยอมรับว่าเคยลองทาน้ำมันมวยเล็กน้อยบริเวณอวัยวะเพศเหตุผลง่ายๆคือต้องการความอบอุ่นต้องการผ่อนคลายหรือที่เขาว่ากันว่าสามารถเพิ่มความมั่นใจเมื่ออยู่กับภรรยาได้บางคนได้ยินมาจากเพื่อนบางคนก็ลองทำเล่นๆเพราะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเสียหายอย่างไรก็ตามในฐานะแพทย์หญิงรัชดาพรเลิศยิ่งดีที่ดูแลสุขภาพชายสูงวัยมานานกว่าสามสิบปีหมอต้องขอกล่าวเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาแม้อาจจะฟังดูไม่สบายใจนะคุณพ่อกำลังเล่นอยู่กับความเสี่ยงที่อาจทิ้งรอยแผลเป็นไว้ตลอดชีวิตวันนี้เรามานั่งคุยกันเหมือนลูกชะ ไฮที่กำลังคุยกับพ่อหมออยากให้คุณพ่อเข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่ใช่เพื่อทำให้กลัวแต่เพื่อป้องกันความเสียใจในภายหลังเพราะสิ่งที่เดิมพันไม่ใช่แค่ความสบายชั่วขณะแต่เป็นความมั่นใจในตนเองและสุขภาพในระยะยาวหากคุณพ่อเคยคิดหรือกำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่โปรดสละเวลาสักครู่เรามาคุยกันอย่างใจเย็นด้วยความรู้ แล พด้วยความเคารพคุณพ่อคงทราบดีว่าผิวหนังของมนุษย์ในแต่ละส่วนนั้นไม่เหมือนกัน ผิวที่ฝ่าเท้าแตกต่างจากผิวที่เปลือกตาแต่คุณพ่อทราบหรือไม่ว่าผิวหนังบริเวณอวัยวะสำคัญของท่านชายนั้นเป็นส่วนที่บางที่สุดบอบบางที่สุดและเสียหายง่ายที่สุดส่วนหนึ่งของร่างกายประกอบด้วยผิวหนังชั้นนอกที่บางมากพร้อมด้วยเครือข่ายของหลอดเลือดและเส้นประสาทที่หนาแน่นนั่นหมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณพ่อทาลงไปจะถูกดูดซึมได้เร็วกว่าและถ้าสารนั้นรุนแรงเกินไปปฏิกิริยาก็จะเกิดขึ้นเร็วกว่าเช่นกันน้ำมันมวยแม้จะมีส่วนผสมจากธรรมชาติ แต่ก็มีสารออกฤทธิ์ที่ให้ความร้อนเช่นเมทิลซาลิไซเลตเมนทอลและการบูรสารเหล่านี้เองที่ให้ความรู้สึกร้อนซ่านเมื่อทาลงบนร่างกายเพื่อคลายกล้ามเนื้อแต่สิ่งที่มักถูกลืมคือบริเวณหลังหรือแขนขามีผิวหนังที่หนาและมีชั้นป้องกันที่ค่อนข้างแข็งแรง แต่ในบริเวณอวัยวะสำคัญนั้นแทบไม่มีการป้องกันเลยหมอเคยอธิบายไอ ห่อคนที่ฟังว่าการทาน้ำมันมวยบริเวณนั้นก็เหมือนกับการเทน้ำร้อนลงบนผ้าไหมในตอนแรกอาจดูไม่เป็นอะไร แต่ในไม่ช้าผ้าก็อาจเสียหายสีเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งเป็นรูได้ผู้ชายบางคนคิดว่าถ้ารู้สึกร้อนสบายที่หลังบางทีข้างล่างก็น่าจะเพิ่มความรู้สึกได้เหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงความรู้สึกร้อนนั้นอาจกลายเป็นความรู้สึกแสบร้อนทุรนทุรายได้ในเวลาไม่กี่นาทีและหากเกิดการระคายเคืองขึ้นมาไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดที่ตามมาแต่ยังมีความรู้สึกไม่สบายตัวความกลัวหรือแม้กระทั่งความอับอายที่จะไปพบแพทย์ลองจินตนาการดูสิครับว่าจะรู้สึกอย่างไรถ้าแม้แต่การปัสสาวะก็เจ็บปวดหรือเวลามีเพศสัมพันธ์กับคู่รักกลับรู้สึกเจ็บปวดทรมานแทนที่จะมีความสุข นี่เป็นราคาที่คุ้มค่าที่จะจ่ายเพียงเพื่อลองทำอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าปลอดภัยหรือไม่ หมอเข้าใจว่าในช่วงวัย หกสิบ ปีผู้ชายหลายคนเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเคยความต้องการทางเพศก็อาจขึ้นขึ้นลงลงแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทางแก้คือการใช้สารอะไรก็ได้โดยไม่มีคำแนะนำที่ชัดเจนน้ำมันมวยเป็นเพื่อนคู่บ้านเราจริงๆแต่แม้แต่เพื่อนก็ต้องรู้จักขอบเขตและในกรณีนี้ขอบเขตนั้นชัดเจนมากคืออย่าทาในที่ไม่ควรทายังมีชายวัยทองอีกมากที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงนี้และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องพูดคุยกันอย่างเปิดอกเพื่อที่จะได้ไม่มีใครต้องมาเสียใจอย่างเงียบๆเพียงเพราะทำตามนิสัยที่ดูเหมือนไม่สอ มันแต่มีความเสี่ยงสูงหมอยังจำใบหน้าของลุงสมชายได้ชัดเจนตอนที่เขามาที่คลินิกเขาเป็นชายเรียบง่ายวัย ห้าสิบสี่ ปีเป็นครูเกษียณจากจังหวัดสุพรรณบุรีปกติเขาจะมาตรวจความดันโลหิตหรืออาการปวดเข่าแต่ครั้งนี้สีหน้าของเขาแตกต่างออกไปมีทั้งความลังเลความอับอายแต่ก็มีความไม่สบายใจที่อยากจะเล่าให้ฟังทันทีหมอคอน ฮับผมอาจจะประมาทไปหน่อยเขาพูดเบาๆแต่ผมแค่อยากจะรู้สึกอุ่นๆและกระปรี้กระเปร่าขึ้นผมคิดว่ามันปลอดภัยดีน้ำเสียงของเขาลังเลราวกับกำลังชั่งใจว่าเรื่องนี้เหมาะสมที่จะพูดคุยหรือไม่ ลุงสมชายเล่าว่า สองสาม สัปดาห์ก่อนหน้านี้เขาได้ยินบทสนทนาในวงกาแฟใกล้บ้านเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าการทาน้ำมันมวยเล็กน้อยบริเวณของสงวนสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นและความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยารู้สึกร้อนแรงขึ้น คืนนั้นลุงสมชายก็ลองดูแค่หยดเดียวเองเขาบอกตอนแรกรู้สึกอุ่นดีไม่มีปัญหาอะไร เขายังรู้สึกมั่นใจมากขึ้นด้วย แต่สามวันต่อมาก็เริ่มมีรอยแดงปรากฏขึ้นหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นก็มีอาการปวดแสบอย่างทนไม่ไหวขณะปัสสาวะผิวหนังรอบอวัยวะเพศก็เริ่มลอกเล็กน้อยเหมือนโดนแดดเผาหมอทำการตรวจทันทีผลชัดเจนว่าเป็นการระคายเคืองจากการสัมผัสสารเคมีในทางการแพทย์เรียกว่าโรคผิวหนังอักเสบจากการสัมผัสสารระคายเคืองชนิดไม่รุนแรงโชคดีที่ ยังไม่รุนแรงแต่ลุงสมชายต้องหยุดกิจกรรมทางเพศทั้งหมดทาครีมรักษาทุกวันและรักษาบริเวณนั้นให้สะอาดและแห้งเป็นเวลาสองสัปดาห์สิ่งที่หนักกว่าไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดทางกายแต่เป็นภาระทางจิตใจเขาบอกว่าผมอายครับหมอถ้าภรรยารู้เขาอาจจะโกรธแต่ผมแค่อยากจะทำให้เขามีความสุขหมอนั่งเข้าไปใกล้ๆแล้วพูดเบาๆว่าลุงสมชายครับลุงไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับผู้ชายวัยเดียวกับลุงหลายคนก็อยากจะมีสุขภาพดีและมีความสามารถแต่เส้นทางที่เลือกต้องปลอดภัยไม่ใช่ว่าของจากธรรมชาติทุกอย่างจะใช้กับร่างกายเราได้เขาพยักหน้าช้า ฮ่าตั้งแต่นั้นมาลุงสมชายก็มาปรึกษาเป็นประจำไม่ใช่แค่เรื่องความดันโลหิตแต่ยังรวมถึงเรื่องสุขภาพของผู้ชายโดยรวมอย่างใจเย็นและปราศจากความอับอายหมอเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณพ่อกลัวแต่เพื่อให้เราทุกคนได้เรียนรู้ว่าความตั้งใจดีต้องมาพร้อมกับความรู้ที่ถูกต้องเพราะบาดแผลทางกายอาจหายเร็วแต่บาดแผล ทางใจและความรู้สึกอับอายมักใช้เวลานานกว่านั้นมากตั้งแต่เด็กเราคุ้นเคยกับยาหม่องและน้ำมันมวยเวลาเป็นไข้แม่ก็จะทาที่หน้าอกให้เวลาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อก็นวดคลึงความร้อนของมันก็ทำให้ร่างกายรู้สึกสบายขึ้นของเหล่านี้มีอยู่แทบทุกบ้านในประเทศไทยตั้งแต่หมู่บ้านเล็กๆไปจนถึงเมืองใหญ่แต่เช่นเดียวกับยาทุกชนิดมันก็มีที่และขอบเขตการใช้งานของมัน มันมีประโยชน์ใช่ไหม ใช่แต่มันไม่สามารถใช้ส่งเดชได้โดยเฉพาะในบริเวณที่บอบบางมากอย่างอวัยวะสำคัญเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วในน้ำมันมวยมีอะไรบ้างสารออกฤทธิ์หลักของมันคือสารที่ให้ความร้อนซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับอาการปวดหลังข้อต่อติดขัดหรือกล้ามเนื้อหลังจากทำงานหนักอย่างไรก็ตามสารเหล่านี้ก็มีฤทธิ์ค่อนข้างแรงต่อเนื้อเยื่อของร่างกายเมื่อใช้กับผิวหนังหนาๆอย่างหลังหรือแขนผลของมันจะอ่อนโยนและมีประโยชน์แต่ถ้าใช้กับผิวหนังบางๆอย่างบริเวณอวัยวะเพศมันอาจทำให้เกิดการระคายเคืองจากสารเคมีได้ไม่ใช่เพราะผลิตภัณฑ์ไม่ดี แต่เพราะตำแหน่งนั้นบอบบางมากและไม่เหมาะสม ดังนั้นในทางการแพทย์จึงไม่แนะนำให้ใช้สารเหล่านี้ในบริเวณอวัยวะเพศแม้เพียงหยดเดียวก็ตามเพราะชั้นผิวหนังบริเวณนั้นบางเกินไปและเกิดปฏิกิริยาได้ง่ายมากเคยมีคนที่ถามหมอว่าถ้าผมทาที่หลังแล้วรู้สึกสบายทำไมทาข้างล่างแล้วกลับรู้สึกเหมือนโดนไฟลวก หมอตอบไปว่าเพราะคุณพ่อไม่สามารถเปรียบเทียบผิวหนังที่หลังกับผิวหนังที่อวัยวะสำคัญได้ทั้งสองเป็นผิวหนังเหมือนกัน แต่ความหนาต่างกันความไวของเส้นประสาทก็ไม่เท่ากัน นี่คือสิ่งที่มักถูกมองข้ามเราคิดว่าเพราะมันปลอดภัยในที่หนึ่งก็น่าจะปลอดภัยในที่อื่นด้วยทั้งที่ในความเป็นจริง ร่างกายมีบริเวณที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษน้ำมันมวยยังคงเป็นเพื่อนได้แต่แม้แต่เพื่อนก็ต้องรู้จักขอบเขตการทาผิดที่ไม่ได้แค่ลดประโยชน์ของมันลง แต่ยังอาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ไม่พึงประสงค์ได้ ดังนั้นก่อนจะลองอะไรที่เขาว่าดีเรามาทำความเข้าใจตรรกะของร่างกายเรากันก่อนไม่ใช่ว่าความร้อนทุกอย่างจะหมายถึงสุขภาพดีและไม่ใช่ว่าเคล็ดลับปากต่อปากทุกอย่างจะเหมาะกับร่างกายที่เปราะบางกว่าเดิมของผู้สูงอายุหมอมักจะได้รับคำถามแบบนี้ในห้องตรวจคุณหมอครับถ้าแค่ครั้งสองครั้ง มันจะอันตรายจริงๆเหรอ หรือถ้ามันรู้สึกดีและไม่มีแผลก็แปลว่าปลอดภัยใช่ไหมครับ คำถามเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผลที่รู้สึกในตอนแรกคือความอุ่นสบาย แต่เรามามองจากมุมมองการทำงานของร่างกายกันดีกว่าผิวหนังบริเวณอวัยวะสำคัญของเพศชายโดยเฉพาะที่องคชาต มีโครงสร้างที่แตกต่างจากส่วนอื่นของร่างกาย มันมีหลอดเลือดฝอยมากกว่าปลายประสาทมากกว่าและชั้นปกป้องที่บางกว่ามาก นี่คือสิ่งที่ทำให้บริเวณนั้นตอบสนองได้ดี แต่ก็เปราะบางมากเช่นกัน สารที่ให้ความร้อนในน้ำมันมวยเมื่อสัมผัสกับผิวหนัง มันจะแทรกซึมผ่านชั้นบนสุดอย่างรวดเร็วในบริเวณอย่างหลังนี่จะให้ความรู้สึกอุ่นสบายแต่ในบริเวณที่บอบบางกระบวนการนี้อาจกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาที่มากเกินไปในเส้นประสาทและหลอดเลือดฝอยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทำซ้ำๆหมอได้รักษาผู้ป่วยสูงอายุสี่รายในหกเดือนที่ผ่านมาทุกคนมาด้วยอาการคล้ายๆกันคือคันผิวลอกรู้สึกร้อนจนทนไม่ไหวและปวดแสบขณะปัสสาวะหลังจากการตรวจพบว่าพวกเขาทั้งหมดทาน้ำมันมวยที่อวัยวะสำคัญเป็นประจำด้วยวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันบางคนต้องการความผ่อนคลายบางคนหวังว่าจะเพิ่มสมรรถภาพผู้ป่วยรายหนึ่งจากจังหวัดพิษณุโลกถึงกับมีอาการชาเล็กน้อยเป็นเวลาสองสัปดาห์เขาบอกว่าผมไม่รู้สึกอะไรเลยตรงนั้นครับหมอเหมือนมันชาไปเลยการวินิจฉัยคือปฏิกิริยาการระคายเคืองจากสารเคมีเป็นเวลานานซึ่งส่งผลกระทบต่อเส้นประสาท หาทอรับความรู้สึกเฉพาะที่แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอแบบนี้แต่ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนตามอายุในผู้ชายอายุเกิน หกสิบ ปีเนื้อเยื่อผิวหนังมักจะบางลงหายช้าลงและเกิดปฏิกิริยาต่อสารเคมีได้ง่ายขึ้นสิ่งที่คุณพ่อต้องรู้คือผลกระทบไม่ได้ปรากฏขึ้นทันทีเสมอไปสองวันแรกอาจรู้สึกปกติอุ่นสบายหรือแม้กระทั่งน่าพอใจแต่พอเข้าวันที่สามผิวอาจเริ่มแสดงอาการคันเล็กน้อยมีรอยแดงจางๆหรือรู้สึกไม่สบายตัวเล็กน้อยหากยังทำนิสัยนี้ต่อไปในวันที่ ห้าถึงเจ็ด อาการมักจะเริ่มชัดเจนขึ้นปวดแสบขณะปัสสาวะผิวลอกและบางครั้งก็มีความรู้สึกร้อนเหมือนโดนไฟลวกเล็กน้อยหากคุณพ่อเริ่มรู้สึกถึงสัญญาณเหล่านี้ผิวรู้สึกร้อนกว่าปกติมีอาการคันเล็กน้อยปวดแสบขณะปัสสาวะหรือผิวดูแดงขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายอย่ารอจนเกิดแผลเปิดหรือมีอาการชาเพราะนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเส้นประสาทถูกรบกวนแล้วยิ่งหยุดเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งหายเร็วเท่านั้นและวันคืนของคุณกับครอบครัวก็จะสงบสุขยิ่งขึ้นหากคุณเริ่มมีอาการคันเล็กน้อยแสบขณะปัสสาวะหรือผิวหนังแดงหรือลอกแม้จะเพียงเล็กน้อยนั่นก็เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายของคุณแล้วอย่าเพิกเฉยอย่ารอจนสายเกินไปหยุดทันทีก่อนที่อาการจะแย่ลงหมอเคยพบผู้ป่วยสูงอะอายุคนหนึ่งที่ทาทุกคืนเป็นเวลาสองสัปดาห์เขามาด้วยอาการความรู้สึกที่ลดลงและบอกว่าแม้แต่ตอนอยู่กับภรรยาเขาก็ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่ใช่เพราะอายุแต่เพราะเนื้อเยื่อประสาทของเขาถูกรบกวนจากการใช้ซ้ำๆหากปล่อยไว้นานกว่านี้ผลกระทบอาจขยายวงกว้างแผลเล็กน้อยอาจพัฒนาไปสู่การอักเสบเรื้อรังในบางกรณีหมอยังพบว่าผู้ป่วยมีภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเล็กน้อยที่ไม่หายทันทีเพราะเนื้อเยื่อประสาทในบริเวณนั้นถูกรบกวนอย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเจ็บปวดหรือความอับอายมันสามารถส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ชั้นสามีภรรยาความมั่นใจในตนเองและแม้กระทั่งคุณภาพชีวิตโดยรวมและทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆที่เราคิดว่าปลอดภัย ดังนั้นอย่ารอจนอาการรุนแรงหากคุณเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณเริ่มต้นเหล่านั้นให้หยุดทันทีร่างกายของเรารู้วิธีส่งสัญญาณเตือนและหน้าที่ของเราคือการรับฟังก่อนที่ทุกอย่างจะยากเกินกว่าจะแก้ไขได้สุดท้ายนี้เป็นสิ่งที่มักถูกลืมไม่มีวารสารทางการแพทย์หรือสถาบันสุขภาพใดที่แนะนำให้ใช้น้ำมันมวยในบริเวณอวัยวะเพศไม่ใช่เพื่อความแข็งแกร่งไม่ใช่เพื่อความรู้สึกและไม่ใช่เพื่อการรักษาอย่างแน่นอนหากคุณรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นหรือมีพลังมากขึ้นมีวิธีแก้ไขแต่ต้องผ่านช่องทางที่ถูกต้อง ร่างกายของเราไม่สามารถถูกหลอกได้และมันจะตอบสนองต่อทุกสิ่งที่เข้ามาเสมอรวมถึงสิ่งที่มีเจตนาดีแต่ทำผิดวิธี แท้ นอที่จะลองอะไรที่เขาว่ากันว่าดีแต่ความปลอดภัยยังไม่ชัดเจนเราควรเลือกเส้นทางที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าปลอดภัยและชาญฉลาดสอดคล้องกับการทำงานของร่างกายของเราหลังจากทราบความเสี่ยงแล้วคุณพ่ออาจจะถามว่าถ้าอย่างนั้นไม่มีวิธีที่ปลอดภัยที่จะทำให้ร่างกายสบายขึ้นหรือรักษาสมรรถภาพสำหรับผู้ชายอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเลยหรือ คำถามนี้สำคัญมากและคำตอบคือมีครับที่จริงแล้วมีหลายวิธีที่ปลอดภัยกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าและได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้ว โดยไม่ต้องทดลองกับน้ำมันหรือยาหม่องที่ประโยชน์ยังไม่ชัดเจน วิธีแก้ปัญหาแรกที่ง่ายที่สุดคือการใช้สารหล่อลื่นสูตรน้ำที่ร้านขายยามีสารหล่อลื่นให้เลือกมากมายซึ่งผลิตขึ้นสำหรับอวัยวะเพศโดยเฉพาะไม่เพียงแต่ปลอดภัยแต่ยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นตามธรรมชาติป้องกันการระคายเคืองและยังสามารถทำให้ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาสบายขึ้นอีกด้วย สารหล่อลื่นเหล่านี้ไม่มีส่วนผสมที่ให้ความร้อนรุนแรงมันถูกออกแบบมาสำหรับผิวที่บอบบางและสามารถใช้ได้ทั้งชายและหญิงหากใช้อย่างถูกต้องจะไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงแม้แต่กับผิวที่บอบบางของผู้สูงอายุประการที่สองหากคุณพ่อรู้สึกว่าไม่มีแรงเหนื่อยง่ายหรือความต้องการทางเพศเริ่มลดลงวิธีแก้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ภายนอกร่างกายแต่อยู่ที่ภายในหมอมักจะแนะนำไม ข้อคนไข้ของหมอรักษารูปแบบการกินที่มีคุณค่าทางโภชนาการบริโภคอาหารบำรุงกำลังเช่นไข่ไก่บ้านน้ำผึ้งแท้และสมุนไพรอย่างกระชายดำเดินเล่นตอนเช้าเป็นประจำอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีนอนหลับให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงการนอนดึกรักษาการสื่อสารที่เปิดเผยกับคู่รักในบางกรณีปัญหาด้านสมรรถภาพของผู้ชายไม่ได้มาจากร่างกายเพียงอย่างเดียวแต่มาจากจิตใจที่เหนื่อยล้าความกดดันทางอารมณ์หรือความเครียดจากการรู้สึกว่าแก่แล้วทั้งที่จริงแล้วผู้ชายวัย หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีหลายคนยังคงมีสุขภาพแข็งแรงกระฉับกระเฉงและสามารถมอบความสุขให้คู่รักได้ ข้อตราบใดที่พวกเขารู้วิธีดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและที่สำคัญไม่แพ้กันคือกล้าที่จะปรึกษาแพทย์ชายสูงอายุหลายคนรู้สึกอายที่จะพูดคุยเรื่องนี้พวกเขาเก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองแอบลองยาต่างๆและในที่สุดก็มาหาหมอเมื่อปัญหาลุกลามไปมากแล้วทั้งที่หากพูดคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆก็สามารถหาทางแก้ไขทางการแพทย์ได้โดยไม่ น่าต้องรอให้เกิดแผลหรือความเจ็บปวดหมอมักจะบอกคนไข้ว่าการดูแลอวัยวะสำคัญในวัยชราไม่ใช่เรื่องของความเป็นชายแต่เป็นเรื่องของการเคารพร่างกายที่อยู่กับเรามานานหลายสิบปีหากคุณพ่อต้องการรู้สึกสบายอีกครั้งต้องการให้ร่างกายอบอุ่นโดยไม่มีความเสี่ยงและต้องการให้ความสัมพันธ์กับคู่รักยังคงราบรื่นให้เริ่มต้นจากสิ่งที่เรียบง่ายและปลอดภัยเพราะไม่มีประโยชน์อะไรกับความรู้สึกที่รวดเร็วหากสุดท้ายมันก่อให้เกิดความเจ็บปวดและไม่มีความภาคภูมิใจใดๆจากการลองผิดลองถูกหากสุดท้ายมันทำให้เราต้องมาเสียใจอย่างเงียบๆร่างกายของคุณพ่อมีค่าและมันสมควรได้รับการดูแลด้วยความรู้ไม่ใช่แค่สัญชาตญาณเพราะร่างกายของคุณพ่อไม่ใช่สิ่งที่จะต้องทดสอบแต่เป็นสิ่งที่ต้องเคารพและปกป้องหลังจากที่มันได้ติดตามคุณพ่อไปทุกย่างก้าวของชีวิตอย่างซื่อสัตย์มานานหลายสิบปีผู้ชายในวัยหกสิบปีหลายคนให้ความสนใจกับหัวใจระดับน้ำตาลในเลือดหรือหัวเอ ขาที่ปวดแต่กลับลืมดูแลร่างกายส่วนนี้ไปทั้งที่อวัยวะสำคัญไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเท่านั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพโดยรวมความภาคภูมิใจในตนเองและความมั่นใจของเราในฐานะผู้ชายการดูแลมันไม่จำเป็นต้องซับซ้อนแค่เริ่มจากนิสัยประจำวันตราบใดที่ทำอย่างสม่ำเสมอและด้วยความตระหนักรู้อย่างเต็มที่ทุกเช้าหลังอาบน้ำตรวจสอบให้แน่ใจว่าบริเวณนั้นได้รับการทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นอย่าใช้สบู่ที่รุนแรงเกินไปหรือมีกลิ่นหอมฉุนผิวหนังบริเวณนั้นไม่ต้องการฟองหนาๆหรือน้ำหอมสิ่งที่ต้องการคือความอ่อนโยน นั่นและความสะอาดหากบริเวณนั้นรู้สึกชื้นหลังจากทำกิจกรรมหรือมีเหงื่อออกอย่าปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปเหงื่อที่สะสมอาจทำให้เกิดการระคายเคืองหรือเชื้อราได้เพียงแค่เช็ดให้แห้งด้วยผ้าขนหนูที่สะอาดและอย่าถูแรงๆจำไว้ว่าผิวหนังบริเวณนั้นบางกว่าส่วนอื่นๆของร่างกายคุณพ่อยังสามารถเริ่มใส่ใจกับชุดชั้นในได้อีกด้วย ย่อใช้ผ้าฝ้ายที่ซับเหงื่อได้ง่ายและไม่รัดแน่นจนเกินไปผู้ชายหลายคนไม่ทราบว่ากางเกงในที่คับแน่นสามารถจำกัดการไหลเวียนของเลือดทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นและทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายในระยะยาวได้หากวันหนึ่งคุณพ่อเห็นว่าสีผิวเปลี่ยนไปมีอาการคันหรือมีกลิ่นผิดปกติอย่ามองข้ามร่างกายของเราส่งสัญญาณเตือนเสมอเมื่อมีบางอย่างผิดปกติรับฟังและอย่าลังเลที่จะไปปรึกษาแพทย์หมอเคยพบชายคนหนึ่งจากจังหวัดขอนแก่นเขามาเพราะมีรอยแดงที่ไม่หายไปเสียทีปรากฏว่าตลอดสามเดือนที่ผ่านมาเขาคิดว่ามันเป็นเพียงการระคายเคืองธรรม หาจากกางเกงอย่างไรก็ตามหลังจากการตรวจพบว่าอาการของเขาต้องการการรักษาทางการแพทย์เพราะมันได้พัฒนาไปสู่การติดเชื้อเล็กน้อยโชคดีที่เขาสามารถหายเป็นปกติได้แต่เขาก็ได้แต่พูดเบาๆว่าถ้าเพียงแต่ผมมาตรวจเร็วกว่านี้การดูแลอวัยวะสำคัญไม่ใช่เรื่องน่าอายตรงกันข้ามมันเป็นรูปแบบหนึ่งของความรับผิดชอบของผู้ชายต่อตนเองในวัยทองของเราเราไม่ได้ไล่ตามภาพลักษณ์ของความเป็นชายอีกต่อไปสิ่งที่เราแสวงหาคือความสบายสุขภาพและความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโดยไม่มีอุปสรรคจากร่างกายของเราเองและทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการใส่ใจเล็กๆน้อยๆที่ทำทุกวันคุณพ่ออาจจะผ่านช่วงเวลาที่ทำงานหนักในไร่นาแบกของหนักส่งลูกเรียนและอดทนต่อความเจ็บปวดมากมายโดยไม่เคยบ่นตอนนี้ร่างกายนี้ได้เข้าสู่ช่วงที่แตกต่างออกไปมันไม่ได้ร้องขอให้ถูกใช้งานหนักอีกต่อไปแต่ร้องขอการดูแลอวัยวะสำคัญก็เช่นกันมันเคยเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งหนังและความมั่นใจในตนเองแต่ในวัยนี้สิ่งที่ต้องการไม่ใช่การพิสูจน์อีกต่อไปแต่เป็นการเอาใจใส่และการเอาใจใส่นั้นไม่ได้มาจากการทดลองทาสารให้ความร้อนแต่มาจากการทำความเข้าใจขีดจำกัดและความต้องการของร่างกายตนเองอย่าปล่อยให้ความอยากรู้ชั่ววูบทำให้คุณพ่อต้องเสียใจไปนานหลายปีหากต้องการรู้สึกสุขภาพดีขึ้น มั่นใจขึ้นจริงๆก็มีวิธีที่ปลอดภัยและหากยังสงสัยโปรดนำคำถามนั้นไปที่ห้องตรวจของแพทย์ไม่ใช่ที่สภากาแฟหากคุณพ่อรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์โปรดช่วยส่งต่อไปยังญาติพี่น้องเพื่อนบ้านหรือเพื่อนวัยเดียวกันใครจะรู้พวกเขาอาจกำลังทำสิ่งเดียวกันโดยไม่รู้ถึงความเสี่ยงก็ได้เพราะสุขภาพไม่ได้มาจากการกล้าที่จะทดลองแต่มาจากความกล้าที่จะถามก่อนจะสายเกินไปขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงสงบสุขและเยือกเย็นในการใช้ชีวิตในวัยทองของท่านเสมอครับ